พุทราช็อกโกแลตมาสั้นนะพี่น้องจ๋า ครั้งแรกที่จะที่จะได้ชิม โอละร้อยสามสิบนะสวัสดีจ้าแม่น้อยนะคะ วันนี้แม่น้อยจะแกงยอดพร้าวยอดมะพร้าว แม่น้อยจะพามาเก็บ ใบยะนางจ้ะ ใบยะนาง เก็บใบยะนางจ้า ใบยะนางหลังบ้าน หลังบ้านคนข้างบ้านจ้า ลุงลุงคุณลุงข้างบ้านแกปลูกไว้ หลัง หลังห้องลูกสาว แม่น้อยจะ อยากกิน แกงยอดพร้าวพอดีลูกสาวไปซื้อยอดพร้าวยอดมะพร้าวมา พอดี เนี่ยจ้ะใบยะนาง เขียวเขียว โอ้โหโอ้โห โอ้มีรังมดแดงด้วย ใบยะนางก็มีนู่น ใบเขียวดีจัง ใบยะนางคุมอยู่ต้น ต้นนังปะเนี่ย ต้นวัสนาติ บึงจ้ะ เป็นตะมันเนาะพี่น้องจ้ะ อยู่นอร์เวย์บ่มี บ่มีสดสด คืออยู่ไทยดอกจ้า แม่น้อยจะเอาผักดีกั้งใส่ใส่ด้วย ใส่ใส่แกงยอดมะพร้าวด้วย เด็ดเอาจ้ะเด็ดเอาเอาน้องอ่อนมาจ้ะ จ้ะ แม่น้อยจะแบ่งไปให้หมู่นำ แบ่งไปให้หมู่กินนำนำกันค่ะ ของหายากจ้า แม่น้อยจะแบ่งไปให้หมู่ ของหากินยากจ้า แบ่งไปเพิ่นน้อยนึง แม่น้อยก็เอาไว้อีกไว้กินมื้อหน้า เห็ดตีนแฮดแม่น้อยเคยกินตั้งแต่สมัย สามสิบสี่สิบปีก่อนพุ่นจ้ะ แต่แม่น้อยสิ กินอีก ลูกซื้อมาจ้ะลูกซื้อมา สิ ต้มสักก่อน ต้มเล่นน้ำก่อน มันเหม็นเห็ดตีนแรด เป็นคิวเป็นคิว เห็ดตีนแรดสี่ดอกห้าสิบบาท มะพร้าวใส่น้ำยานางไปเลยจ้ะ ใส่บวบหวานน้ำจ้ะ ยินน้ำต้มเผ็ด ตีนเห็ดใส่เห็ดต้มไว้ลงไปเลยจ้าเห็ดแรดเห็ดแรดตีนแรดตีนแรด ใส่น้ำขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ เจาะน้ำปลาด้วย ใส่ดอกผักปีกั้ง ใส่ดอกผักผักปีกั้งลงไปจ้ะบวบ หวาน นางเอกของเรา ดอกผักปีกั้ง ผักเน่าผักสะอมลงไปจ้ะ อีตู้ ใบแมงลักจ้ะลงไป ข้าวคั่วจ้ะ อืมต้น ต้นผักผักปีกั้งจ้ะ ซิมซิม ปิดไฟเลยจ้า แซ่บหลายแซ่บหลายเสร็จแล้วจ้า แกงยอดพร้าว ใส่ผักบีกั้ง แซ่บจังจ้าแซ่บจัง มาด้วยจ้ามากินน้ำไม่น้อยด้วยจ้า แกงหม้อใหญ่เลยมาด้วยจ้ามากินแกงยอดพร้าว ใส่ผัก บีกั้งน้ำไม่น้อยเด้อจ้า เนี่ยผักบีกั้งค่ะ ดอกผักบีกั้ง นี่จ้า ซิมซิม อือหือ แซ่บจ้ะแซ่บหลายแซ่บหลาย ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวเป็นถุงจ้ะ เนี่ยจ้าอาหารแรงนะไม่น้อย อาหารแรงจ้าแกง แกงยอดพร้าวใส่ดอกผักปีกั้ง ใส่เห็ด เห็ดตีนแฮดน้ำจ้า ซื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวเป็นถุงมา อันนี้ พุทราบักกะทันบักกะทันช็อกโกแลตปะนะ กูซีป่าจากเต้มือเช้านี่เลยจ้า ได้จ้ามากินข้าวแล้วไม่น้อยเด้อจ้าแกงยอดพร้าว ใส่ผักบีกั้ง ขมๆหอมๆหวานๆจ้าแกงหม้อใหญ่เลยจ้ามาเด้อจ้า